เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 โดยชาวบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่านะครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเช้าวันนี้ ทัพช้างศึกโล่งผลตรวจโควิดนักเตะเป็นลบทั้ง2กลุ่มแล้ว โดยงานนี้ข่าวดีผลตรวจโควิด -19 ของทีมชาติไทยทั้ง2กลุ่มนั้นออกมาเป็นลบเป็นที่เรียบร้อยทำให้ทัพช้างศึกพร้อมออกเดินทางไปยัง UAE ตามกำหนดการเดิมในวันนี้โดยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแจ้งผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยกลุ่มที่ 1 และกลุ่มที่ 2 รวมถึงทีมงานผู้ฝึกสอนซึ่งเข้ารับการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยผลตรวจปรากฏว่ามีข่าวดีเมื่อทุกคนมีผลออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อแต่อย่างใดนะ ทางนี้ทัพช้างศึกนะฮะทีมชาติไทยทั้งสองกลุ่มนั้นมีโปรแกรมออกเดินทางไปยังประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE เพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย 3 นัดที่เหลือในวันที่ 21 พฤษภาคมโดยหลังเดินทางถึง UAE จะมีคิวอุ่นเครื่อง 2 นัดในวันที่ 25 พฤษภาคมพบกับทางโอมานและวันที่ 29 พฤษภาคมพบกับทางทาจิกิสถาน ส่วนโปรแกรมศึกคัดบอลโลก 3 นัดของทีมชาติไทยนั้นประกอบไปด้วยวันที่ 3 มิถุนายนพบอินโดนีเซียวันที่ 7 มิถุนายนพบกับทาง UAE และวันที่ 15 มิถุนายนพบกับทางมาเลเซียทุกนัดเตะเวลาเดิมที่ไทยรัฐทีวีช่อง 32 ถ่ายทอดสดให้แฟนบอลชาวไทยติดตามรับชมด้วยนะครับ เป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลชาวไทยทุกๆคนที่ได้ข่าวดีว่าทางทีมชาติไทยนั้นดูแล้วคงจะยกทีมทั้งหมดนะฮะไปยัง UAE อย่างแน่นอน ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะครับเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ขึ้นหน้าหนึ่งมาเลนักเตะที่น่ากลัวกว่าชนาธิปสงกสิน โดยสื่อมาเลเซียรายงานมาว่าธีราทรนักเตะที่มีความน่ากลัวกว่าชนาธิปนะ ซึ่งทีมชาติมาเลเซียกำลังอยู่ในเส้นทางลุ้นเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายลุยคัดบอลโลกโซนเอเชียซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบันนั้นมาเลเซียแข่งไปแล้ว 5 นัดเก็บไปทั้งหมด 9 คะแนนรั้งอันดับที่ 2 ของกลุ่ม G ซึ่งมีคิวจะพบกับทางทีมชาติไทยในนัดสุดท้ายที่ UAE คือวันที่ 15 มิถุนายนและนั่นจะเป็นนัดสำคัญในการตัดสินถึงการเข้ารอบต่อไป ซึ่งหลายๆทีมเมื่อพบกับทางทีมชาติไทยต่างจะกังวลถึงแนวรุกที่ปัจจุบันเล่นกับทางคอนเซเลสโปโรนะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างชนาธิปสงกสินแต่รู้หรือไม่ว่านักเตะอีกหนึ่งคนที่ต้องน่ากลัวมากกว่าชนาธิปซะอีกนั่นก็คือธีราทรบุญมาทันวิงแบ็กฝั่งซ้ายจากทางสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ซึ่งงานนี้เขาก็พาทีมคว้าแชมป์เจลีกลีกสุดของทางญี่ปุ่นมาแล้วมีส่วนสำคัญกับระบบการขับเคลื่อนของเกมของทั้งทีมทั้งรุกและก็รับธีราทรนั่นคือส่วนสำคัญเลยนะ การจ่ายบอลที่แม่นยำคือทีเด็ดของเขาที่แนวรับทีมคู่แข่งคาดเดาได้ยากที่จะป้องกันไว้รวมไปถึงทักษะชั้นเชิงทางลูกหนังของเขากันอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามก็มีการเปิดเผยมาว่าเขาอาจจะถอนตัวจากการคัดบอลโลกในครั้งนี้แต่ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการที่แน่ชัดต้องลุ้นกันว่าเขาจะติดทีมในครั้งนี้หรือไม่โดยกันนี้ขออัปเดตข่าวให้กันนะครับผมว่าทางโกอุ้มธีราทรบุญมาทันนั้น อาจจะไม่ได้มาแข่งขันร่วมกับทางทีมชาติไทยที่จะไปลุยศึก UAE ในครั้งนี้ ประมาณ 90% นะครับต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะยังไงกันแน่เพราะว่าทางญี่ปุ่นนั้นเขาประกาศในการกักตัวในการกลับมาพอเล่นจากฟุตบอลโลกเสร็จนะฮะกลัวว่าโกอุ้มนั้นจะกลับมาช่วยไม่ทันเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในช่วงท้ายๆก็เป็นได้ เรามาดูข่าวต่อ ซิโก้ชี้ปัญหาใหญ่ทีมชาติไทยที่ต้องเจอกับทาง UAE โดยงานนี้ผมทางโค้ชซิโก้นะฮะเกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยที่ปัจจุบันรับงานเฮดโค้ชทีมสโมสรฮองอัญญาลายในศึกวีลีกของทางเวียดนามเปิดเผยทีมชาติไทยกำลังเจอกับปัญหาใหญ่ที่ UAE ในเรื่องของอาหารการกินและก็สภาพอากาศแต่เชื่อมาว่าการที่เดินทางไปก่อนเกินกว่า10วันนั้นจะทำให้พวกเขาสามารถปรับตัวได้ทันทางนี้โค้ชซิโก้ยังมั่นใจอีกด้วยว่าทีมชาติไทยจะสามารถต่อกรกับทางเจ้าภาพ UAE ได้อย่างแบบสบายๆ โดยทางซิโก้มองว่าในตอนนี้นักฟุตบอลฝีมือใกล้เคียงกันแล้ว อีกทั้งนัดแรกไทยนั้นยังชนะมาอีกด้วยสกอร์ 2-1 ยังมั่นใจมาว่าสู้ได้อย่างแน่นอนรวมถึงทีมชาติไทยชุดนี้มีนักเตะดาวรุ่งมากประสบการณ์มีผู้เล่นแกนหลักจากทางเจลีกรวมถึงผู้เล่นที่เคยผ่านเวที AFC Champions League มาแล้ว โดยการเดินทางไปครั้งนี้ไม่ว่าไทยนั้นจะเจอกับทาง UAE หรือทีมใดก็สามารถลุ้นกันได้ยาวๆเลยนะ ทั้งนี้นักเตะทีมชาติไทยชุดที่ 1 และก็ชุดที่ 2เข้ารับการตรวจโควิดครั้งสุดท้ายเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาก่อนจะออกเดินทางสู่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ โดยปัจจุบันโค้ชซิโก้นำฮองอัญญาลายสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมที่เวียดนามนำทีมลงสนามไปแล้วถึง 12 นัดชนะไป 9 เก็บไปทั้งหมด 29 คะแนน ยึดจากฝูงวีลีกตอนนี้แน่นเลยทีเดียวก็เป็นว่างานนี้โค้ชซิโก้บอกว่าเจอปัญหาแต่ก็สู้ได้และก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับผมโค้ชซิโก้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แข้งเวียดนามฉีดครบ 2 โดสแล้วเตรียมบินล่าตั๋วคัดบอลโลก โดยงานนี้ทางทัพดาวทองทีมชาติเวียดนามที่มีกุนซืออย่างทางปักฮังซอเตรียมความพร้อมขั้นสุดท้ายในการนำนักเตะทั้งหมดเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากฉีดเข็มแรกเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นความสำคัญของรัฐบาลสำหรับสมาชิกของทีมกีฬาทีมชาติที่ต้องเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจระดับนานาชาติ นอกจากผู้เล่นแล้วสมาชิกในทีมรวมถึงหัวหน้าทีมเจ้าหน้าที่ผู้ฝึกสอนเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์ยังได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 โครงการฉีดวัคซีนดำเนินการที่โรงพยาบาลทหารกลาง แม้พวกเขานั้นจะได้รับวัคซีนโควิด -19 2 โดส แต่เพื่อให้แน่ใจมาว่าสามารถป้องกันการแพร่ระบาดได้ ทั้งทีมชาติชุดใหญ่และก็U22 ปี ยังคงรักษากฎระเบียบอย่างเคร่งครัด รวมทั้งยังคงทำการทดสอบ RT-PCR 7 วันต่อ 1 ครั้งเหมือนเดิม สำหรับทางทีมชาติเวียดนามนั้นจะออกเดินทางสู่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่ 26 พฤษภาคม เพื่อฝึกซ้อมและก็ปรับความคุ้นเคยกับสภาพอากาศ สภาพสนาม โดยจะมีเกมอุ่นเครื่องกับทางจอร์แดนในวันที่ 31 พฤษภาคม เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์คัดบอลโลกโซนเอเชียกันต่อไป ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับผมเวียดนามตอนนี้นะฮะค่อนข้างจะวางแผนมาดีเลยทีเดียว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สมุทรปราการเสริมคมเปิดตัวเลลิอันโดล่าตะข่าย โดยงานนี้ทางเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้คว้าตัวเอลิอันโดกอนซาก้าดาวยิงประสบการณ์สูงวัย 31 ปี จากทางชลบุรี FC เข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ พร้อมกับเลือกสวมเสื้อหมายเลข 10 ในถิ่นสมุทรปราการสเตเดียม โดยความเคลื่อนไหวของทีมสมุทรปราการซิตี้เตรียมทีมก่อนจะลุยไทยลีกในซีซั่นใหม่นี้ ได้มีการเสริมทัพนักเตะร่วมทีมรายล่าสุดคือเอลิอันโดกอนซาก้าดาวเตะชาวบราซิเลียน โดยเจ้าตัวได้กล่าวมาว่า ขอขอบคุณทีมสมุทรปราการซิตี้ที่ดึงตัวเข้ามาร่วมทีม ผมยังมีความกระหายในการเล่นฟุตบอลอย่างเต็มที่ และก็เชื่อมั่นมาว่าประสบการณ์ที่มีจะสามารถช่วยทีมได้อย่างแน่นอน ผมอยากที่จะลงเล่นภายใต้การกุมทัพของมาซาตาดะอิชิอิแล้ว สำหรับทางเอลิอันโด กอนซาก้า เริ่มเส้นทางการค้าแข้งกับสโมสรครูไซโล ทีมในลีกสูงสุดของประเทศบราซิล ก่อนจะออกเดินทางไปค้าแข้งในอีกหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นโปรตุเกส มอนตา เลโทเนีย รวมถึงเคยผ่านการค้าแข้งในประเทศไทยมาแล้ว กับสโมสรฟุตบอลเชียงใหม่ FC สุพรรณบุรี FC และก็ทางชลบุรี FC นั่นเองครับ โอ้โหนะฮะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ โค้ชทากิถึงไทยปลายเดือนพฤษภาคมนี้ ประจวบรวมพลฝึกซ้อมในวันที่ 1 มิถุนายน โดยต่อพิฆาตพีทีประจวบ FC เตรียมเข้าแคมป์ซ้อมในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ โดยทางกุนซือคนใหม่ของทีมอย่างทางมาซามิทากิกำหนดถึงไทยในช่วงปลายเดือนนี้ก่อนจะเข้ามาตรการการกักตัว 14 วัน ก่อนเข้าคุมทีมซ้อมกันต่อไป โดยทางบิ๊กนุยผอ.สโมสรต่อพิฆาตพีทีประจวบ FC ได้เผยความเคลื่อนไหวของทีมในช่วงการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันไทยลีก 1 ในฤดูกาลหน้ามาว่า ตอนนี้ในส่วนของผู้เล่นไทยนั้นกำลังรอในรายของสรรเสริญเลวัฒนะมิดฟิลด์จากทางการท่าเรือ FC กับทางภูมินแก้วตากองหน้าจากทาง SCG เมืองทอง ที่ยื่นขอยืมตัวไปเป็นที่เรียบร้อย รอเพียงสโมสรต้นสังกัดตอบกลับมาเท่านั้น ส่วนผู้เล่นต่างชาติตอนนี้ทางสโมสรได้ตัวกันครบแล้ว รอเดินทางเข้าประเทศไทยอยู่นะ แต่ในรายของบัสนากับทางวินเลนโมตาอาจจะดูยุ่งยากในเรื่องของการเดินทางเข้าประเทศไทย แต่ทางสโมสรก็จะพยายามประสานงานเรื่องเอกสารอย่างเต็มที่ ส่วนด้านของทางมาซามิทากิกุนซือชาวญี่ปุ่นตอนนี้ได้ทำเรื่องของเอกสารการเดินทางเข้าประเทศไทยทุกอย่างไว้เป็นที่เรียบร้อยทั้งเรื่องของการทำประกันการเดินทางเข้าประเทศตั๋วเครื่องบินสถานที่กักตัว 14 วันคาดกันว่าจะเดินทางมาถึงเมืองไทยช่วงปลายเดือนนี้ราววันที่ประมาณ 26 ถึงวันที่ 27 พฤษภาคมนั่นเอง โดยทางสโมสรจะเริ่มซ้อมเต็มรูปแบบตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไป ส่วนก่อนหน้าที่รอทากิกักตัวอยู่นั้นจะให้โค้ชฟิตเนสดูแลเรื่องการสร้างสมรรถภาพความฟิตไปก่อนภายใต้การกักตัวในแคมป์โดยห้ามนักเตะออกไปไหนเมื่อเข้าแคมป์มาแล้วเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนั่นเองเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ